มันมีนกสี่ตัวมาอยู่ต้นอีหุ่มป่านี่ งามเดะ ฮ้องแจ้ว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  หลายปีมานี้เห็นนกที่เราบ่เคยเห็นน่ะนะ มันมาอาศัยมาเล่น นกกดก็หลาย นกกระปูด <laughs> นกกระปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตาย แม่นอยู่บ่ คือจั่งบ่เห็นมันเล่นน้ำปานใด บ้านเราเอิ้นนกกด นกพวกนี้มันสิอยู่บ่หลาย เห็นเป็นคู่หรือคันซั้นก็อยู่ตัวเดียวส่วนมาก มื้อหนึ่งเห็นมันตีกัน โอ้ย เอาเป็นเอาตาย คือสิโมโห จักสิไปว่าไปด่าอิหยังกันแหล้ว ใส่กันว่าซั้น คือ คือไก่แม่ตีกันนั่นนะ เอาปีกตีป๊อบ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  เราเข้าไปยืนเบิ่งจนได้จับแยกออกพู้นเดะ บ่ได้สนใจคนสิมาเห็น บ่ได้สนใจผู้อื่นเลยนะ จดจ้องอยู่แต่กับคู่ต่อสู้ จนได้จับแยกออก ไปอยู่ยโสคือกัน ไปจำพรรษาปีนั้น ฉันข้าวแล้ว เก็บกวาดโรงฉันแล้วก็พายบาตรเข้ากุฏิในป่า ย่างไป นกเขาตีกันมันน่ะก็ได้ โอ้ย เอาเป็นเอาตายคือกัน ไปบิณฑบาต หมานั่นก็อยู่เป็น เป็นเขตเป็นกวนคือกันเดะ มีตัวอื่นหลงฝูงมานี่ โอ้ย มันไล่กวดกัน แล่นบ่ได้ย้านรถตำบ่ได้ย้านรถชนเดะนะ มันสิว่าหมาต่างถิ่นเข้ามา เห็นบ่อั่น เขาตีกันยามมีงานมหรสพครบงาน อยู่วัดในวัดก็บ่เว้น เอาหมอลำไปเล่นในวัด เอาวงดนตรีโฟล์กซองไปเล่นในวัด ถ้าได้ขึ้นเพลงบัวลอยจะเปื้อนหญ้าก็เอาโลดล่ะ ไล่ตีกันโลด บ่ว่าสัตว์ประเภทใดเนาะ หวงถิ่นเจ้าของ ยามกันบ่ได้นะ พวกปลานี่ก็สิมีคือกันนะ เราบ่ได้เห็นกับตาเราจักเทื่อซื่อซื่อ แต่ว่าเราสังเกตเบิ่งเวลาปลามันสิวางไข่นี่ มันสิตีเขืองเห็นบ่ ปลาข่อบ้านเรา เราส่องเบิ่ง ตีเขืองอ้อมไว้ แสดงถึงขอบเขตอาณาจักร บ่ให้ผู้ใดล่วงล้ำก้ำเกินเข้ามานั่นนะ สร้างความปลอดภัยให้กับไข่กับลูกเจ้าของสิ ออกไข่เพาะไข่ออกมา สร้างอาณาจักรไว้ หมาคือกันเดะ เห็นบ่ เวลาไปที่ใหม่ใหม่ปั๊บมันสิไปง้างแป๊ดใส่เหง้าไม้นั่น ง้างแป๊ดใส่เหง้าไม้นี่นะ <laughs> ให้รู้จัก ให้รู้จักว่านี่ถิ่น นี่ถิ่นของข้อย นี่ข้อยเป็นเจ้าของอยู่หม้องนี้ ผู้อื่นมาได้กลิ่นแล้วก็ฮ้วย หลบเนาะ ก็มีเจ้าของแล้วเนาะ คนก็พัฒนาขึ้นมาแหน่จักหน่อยบาด มีเสาโฉนด มีหลักแดนเห็นบ่ <laughs> หมายไว้ว่านี่ที่ของข้อย ผู้ใดสิมาล่วงล้ำก้ำเกินบ่ได้ มีหลักโฉนดฝังเสาอ้อมรั้วไว้แล้ว ยังบ่แล้วยังเขียนป้ายไปติดพร้อม ที่ส่วนบุคคล <laughs> ที่ส่วนบุคคลอีก จั่งว่าบ่ไปคิดเบิ่งบ่ต่างกัน สัตว์ประเภทใดก็ตาม มีการหวงถิ่นเจ้าของหม้องอยู่ ผู้ใดสิมาล่วงล้ำก้ำเกินบ่ได้ล่ะ ขี้กะปอมคือกัน เห็นบ่ ขี้กะปอม คิดเบิ่งเดะล่ะ ไปนั่งตอนสมัยไปอยู่อุดร นั่งสมาธิอยู่ พิจารณาอยู่ ยินเสียงพาดแล่นลงมา จากต้นไม้ ไปขึ้นต้นไม้อีกต้นหนึ่งห่างกันประมาณ สองสามเมตรนี่ละ ต้นใหญ่กว่าเก่าต้นไม้ที่ไปขึ้นไปน่ะ บักแล่นลงมานั่นเป็นกระป๋อมคอแดงนั่นนะ เขาก็เอิ้นตามลักษณะของกระป๋อมนั่นล่ะ ถ้าขาดคอสีแดงๆแน่แล้ว โอ้ย บักคอแดง บักทองนี่ก็ตัวน้อยลงไปแหน่จักหน่อยบาด ขาดโตสีทองจักหน่อย กระป๋อมทองมันเอิ้น กระป๋อมกานี่ คอสิสีคล้ำๆจักหน่อย ออกน้ำเงิน ปนขาวจักหน่อย โตมัน บักกระป๋อมทองนี่แล่นขึ้นเป็นต้นไม้ใหญ่กว่าเก่าบัดสักพักหนึ่ง วิ่ง หางสั้นหูตั้งมาเลย <laughs> มันยังบ่มีใบหูคือคน <laughs> กระป๋อมนะ โอ้ย หมอนั่นก็ไล่กวดลงมา เป็นบักกระป๋อมกาไล่กวดลงมา แล่นมาหาพระไว้หม้องเรานั่งสมาธิอยู่นั่น กระป๋อมทองนั่น ห่างหม้องเรานั่งอยู่ประมาณสักคืบหนึ่งนี่หยุดเว้ย บางนั้นตามมาสิบ่กล้าเข้ามาคือกันไปเห็นเรานั่งอยู่หั่น บักกระป๋อมทองก็เลยหลอดย้อนพระนี่นะ <laughs> มันสิเอากันมันหวงมันเลยมาขึ้นต้นขึ้นบ้านกูเฮ็ดหยัง กูบ่ได้เชิญมึงมาขึ้นเด้มันสิว่าบ่จัก จักอยู่บ่ล่ะกระป๋อมไปตึง กิ้งก่านั่นนะ <laughs> อืม บ่ว่าอิหยังมันหวงที่อยู่ที่เซาเจ้าของ คนเห็นบ่บาด ไปแหย่ไข่มดแดง มดแดงกัดเอา โอ้ย ป้อยเขา ป้อยรู้จักอยู่บ่แม่ตึงป้อย ป้อยก็คือก่นด่าเขาสะทกคำหยาบนั่นล่ะ ห่าขัวห่าลนมึง มึงคือกัดกูเจ็บแท้เพิ่นว่า บ่กัดเจ็บจั่งใด ไปม้างบ้านเขาม้างที่อยู่ที่เซาเขา เอาไม้สาวไปแหย่แหย่อย่างเดียวบ่ออกเคาะพร้อมนะ <laughs> นี่ยังซะบ่ว่า แหย่น่ะบ่มาแหย่หยังแหย่เอาลูกเขามากินเนาะ ไข่นั่นคือลูกของเขาหั้นล่ะว่าซั้นซะ เขาวางสืบพันธุ์โดยการเพาะไข่ออกมา กว่าสิมาเป็นนางเป็นมดแดงออกมาเป็นตัวให้เราเห็นน่ะ โอ้ ก็อยู่ยากเติบเด้อมดแดงก็ได้เนาะ ซ้ำสิรอดพ้นออกมา เขาก็ให้ราคาสูงบาดนี้ เอาไปขายท้องตลาดก็ดี คุมื้อนี้เขาเลี้ยงมดแดงขายพู้นตั่ว สัตว์ป่าอยู่นำต้นไม้ บ่มีแนวใดคนสิเอามาเลี้ยงบ่ได้ ไปเคาะไข่มดแดง โอ้ย ไข่ตรงมัน มันว่า ไข่ฝานั่นบ่ปานใด มันว่า มันมากัด โอ้ย จะมึงกัดกูเจ็บ ผากขัวผากล้นมึง เคาะว่าซั่น ยองมันไต่นำแขนหูดออกไปจักสิว่าตายจักโตบาด ฆ่าทีหนึ่งจักเท่าใดชีวิต <laughs> เออ เครียดให้มันว่ามันมากัดเจ้าของ เหตุเจ้าของไปม้างบ้านเขาบ่เห็น ไปพังบ้านเขาบ่เห็น นั่นน่ะคือบ้านเขา นั่นน่ะคือที่อยู่ที่อาศัยที่เซาพักผ่อน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเขา บ่ เราผัดไปม้างบ้านเขา เขาก็ใส่ที่เขาก็โกรธเกลียดเราคือกันบัดนี้ล่ะ ต่างจากคนเสียที่ไหนล่ะ จะคิดเบิ่ง เห็นบ่ปวกหัวหลวงบ้านเราน่ะมันย่างเป็นแถว ยามฝน มันได้มีสัมผัสรู้ว่าฝนสิตกลมสิมาพวกนี้ มันย้ายบ้านหนีเห็นบ่ พวกขนอาหารก็ขน พวกเอาลูกน้อยน้อยคาบย่างก็มี เป็นแถวมันย่าง ผ่าป่าไม้ ผ่าใบไม้แห้งดังสวด สวดเพิ่นเอา บ่แม่นน้อยน้อย เป็นระเบียบซ้ำ ลองเอาตีนไปที่ทืบๆใกล้ๆหม้องมันย่างติมันสิมีประเภทอารักขาดูแลความปลอดภัยให้กับขบวนของมัน มันสิกรูกันเข้ามาโลดนั่นน่ะ ตามเสียงนั้นมันนั่นน่ะ โอ้ บ่ต่างจากคนดอกนี่เฮามีอารักขา มีบอดี้การ์ด คนมีเงินมีทองเขา ก็ถ้าเว้าถึงเรื่องประเทศนั้นประเทศนี้ก็มีทหารเห็นบ่ ผู้ดูแล เขารบราฆ่าฟันกันอยู่ขอบตะเข็บชายแดนรุกล้ำแผ่นดินกัน พวกมีหน้าที่รักษาปกปักรักษาอาณาเขตดินแดน พวกเราก็หาอยู่หากินปกติทางในไปทีละบัด เป็นกองหนุนส่งเสบียงให้เขา วิถีความเป็นอยู่บ่ได้ต่างกันเลยเดะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยแต่ละชนิดแต่ละประเภท บวกหมู่เราก็เป็นนำ เราก็เป็นสัตว์ประเภทหนึ่งคือกัน สัตว์ประเภทเลี้ยงลูกด้วยนมนะ สัตว์ประเภทมีกระดูกสันหลังนะ เห็นบ่ บ่ต่างกันเห็นบ่ มาคิดเบิ่ง สัตว์แต่ละประเภทอาศัยการขยายพันธุ์โดยการเสพสมนะ มีคู่ครอง มีลูก มีเต้าขยายเผ่าพันธุ์เจ้าของไป นั่น อาศัยกามคุณทั้งห้า เสพสมมีคู่ครองแล้วขยายออกลูกออกหลานไป บ่ว่าประเภทนั้นประเภทนี้ เห็นบ่ ควายตัวงามๆเขานั่น โอ้ย เอาไปโชว์นำร้าน เอาไปโชว์นำห้างพู้นเด้ ย่างสง่างามพู้น นางงามพู้นไปขอถ่ายรูปนำ คนไปเที่ยวงานขอถ่ายรูปกับมา ผสมหลอด น้ำเชื้อไปผสมหลอดเทื่อละ สามพันห้าร้อย ผสมจริงเทื่อละ สามหมื่นห้าพัน คิดเบิ่งเอา <laughs> เดี๋ยวคิดเบิ่งติล่ะ สิส่ำใดล่ะ <laughs> หมู่เฮาอิหยัง แสนสองแสนเท่านั้น นอนอยู่ในห้องเบิดปีสี่ชาติ เนาะ แม่ใหญ่ตึงเนาะ <laughs> เขาทีเดียวนั่นเด้ ควายตัวงามๆนั่น เอาไปผสมนั่น คิดค่าผสมนั่น สามหมื่นห้าพัน เฮาบัดว่า โอ๊ย มึงใช้แต่กูแท้ ให้กูใช้แหน่ติ กูบ่ได้เอามึงมาซื่อซื่อเด้ กูแต่งมึงสามแสนพู้นตั่ว ทองสองบาทพู้นตั่ว ผัวเพิ่นฮ้ายเมียเพิ่น มึงคิดจั่งซั้นบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั้น คิดจั่งซั้นแหล้ว จ่มให้กูใช้กูก็ปานนั้น กูบ่ได้ได้มึงมาซื่อซื่อเด้ กูบ่ได้ซื้อมาเป็นเจ้าเป็นนายกูเด้ เพิ่นฮ้ายเมียเพิ่น เอ้า มึงคิดจั่งซั้นก็คิด กูสิคิดเหมือนมึงคือกันว่าซั้น สิบปีนี่มึงนอนนำกูจักเทื่อ เทื่อละสิบบาทนี่ <laughs> บ่แม่นเบิดแล้วบ่เงินสองแสนมึงแล้ววะ <laughs> เออ ปากบ่ออกแล้วบาดนี้ พิจารณาเบิ่งติล่ะ จั่งว่าบ่แม่นอาศัยต้นไม้คือกัน มันก็อาศัยไม้ผล มันก็อาศัยความหอมหวาน ความรสชาติของผลของมัน เฮ็ดให้สัตว์ชนิดต่างต่างไปกินไปอันนี้แล้วก็ติดอกติดใจก็นำเม็ดมาเพาะ นำเม็ดมาปลูกติล่ะ บ่ได้เว้าเรื่องพวกหนู พวกกวาง พวกนกไปกินเดะบาด ผลละกินแล้วไปขี้ไปนำป่า เกิดต้นน้อยขึ้นมาเห็นบ่ ไม้ประดับคือกัน ที่เขามาเพาะขาย กล้าขายอยู่คุมื้อนี้นะ ก็อาศัยสีอาศัยดอกนั่นติล่ะ ให้คนช่วยขยายพันธุ์ออกมา อาศัยเกสรหอมหอมนั่นติ ให้แมงภู่แมงผึ้งคอยผสมเกสรให้มัน เห็นบ่ ออกเม็ดออกหน่วยออกมา ได้ขยายพันธุ์ต่อไป ไม้งามๆ ดอกไม้งามๆ คนเห็นก็ ถืกอกถืกใจก็นำมาขยายพันธุ์ขายกันเห็นบ่ ผักนางอ่างหญ้าหมู่นั้นคือกัน รสชาติมันถูกปากถูกคน โอ้ย ปลูกแนวนี้ตั่วมันมีราคาดี ปลูกแนวนั้นตั่วมีราคาดี เราก็เฮ็ดหาพันธุ์มาปลูกทีละมาขยายพันธุ์ ปลูกแล้วก็เก็บเม็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อไป คนโบร่ำโบราณเราเขาละเก่งเดะ มีความเข้มแข็งเป็นปราชญ์ ปราชญ์เดินดิน สามารถเก็บ พันธุ์เม็ดผัก เม็ดพืชไปปลูกปีต่อไปได้ คุมื้อนี้ ชาวเกษตรเราอ่อนแอบ่สามารถสิเก็บ พันธุ์ผักพันธุ์พืชไปปลูกเองได้ ซื้อเขาเบิด อืม เม็ดพันธุ์ก็ซื้อเขา เขาจัด แต่งพันธุกรรมมาซื้อเขา บักแตงก็มีชื่อพร้อมเด้ พันธุ์นินจา <laughs> บักแตงมีชื่อพันธุ์นินจา ข้าวก็มีชื่อกำกับไว้พร้อม ชื่อนั่นล่ะมันเป็น เหมือนกับลิขสิทธิ์ของเขาแล้วว่าซั่นซะ ชื่อที่เขาตั้งไว้นั่นล่ะ เขาเป็นผู้ ตัดแต่งพันธุกรรมเป็นต้นแบบขึ้นมา คนนิยมชมชอบครับ เม็ดผักแต่ละอย่างเห็นบ่ ป๋องหนึ่งเป็นพันจั่งซี้ บักแตง บักถั่วจั่งซี้ เห็นบ่ความมักง่าย เราก็ซื้อเอามันง่าย ซื้อเอามันง่ายดี แต่ว่า รู้จักว่านายทุนเขาควบคุมเราไว้เบิด ปุ๋ยก็ซื้อนำเขา เม็ดผัก เม็ดพันธุ์พืชก็ซื้อนำเขา ยาฉีด ปุ๋ย บ่จักบำรุงดอก บ่จัก ให้ผลดก อยู่นำเขาเบิด เราตกเป็นเบี้ยล่างเขาเบิด ความอ่อนแอ มีข่าวหนึ่งสมัยแต่กี้ คนต่างประเทศ เขาปลูกข้าวโพด ต่างประเทศเขาปลูกข้าวโพด ส่งโรงงาน พวกนายทุนใหญ่ใหญ่ก็ เลี้ยงโคฟาร์มปิดติล่ะ ซื้อข้าวโพดมาเฮ็ดหัวอาหารให้คนปลูกหลายหลาย คือบ้านเราเห็นบ่ ปลูกข้าวโพดส่งโรงงาน อืม แต่ว่ามี เฒ่าหนึ่งเลาบ่ปลูกส่งโรงงาน เลาก็เลี้ยง โคส่งตลาดคือกัน เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่เพิ่นมาเลาพู้นแหล้ว เลาก็เก็บเม็ดข้าวโพดเลาปลูกเอง เก็บเอง ผลิตเอง เลี้ยงโคขายส่งตลาด วันดีคืนดี เขามาจับเรา ว่าละเมิดลิขสิทธิ์ นำเม็ดข้าวโพด ของเขามาปลูกโดยบ่ได้รับอนุญาต ว่ามันมีโอกาสสิมาถึงเมืองไทยบ่บุนี่ <laughs> พวกเก็บเม็ดข้าวเป็นพันเองนะ บ่ได้ว่า กระสอบหนึ่งจักโลไปซื้อเขาสอบละเจ็ดร้อยสอบละพันกว่าบาท เห็นบ่มันมีบางหม่อง บางหมู่บ้าน บางอำเภอ ผลิตข้าวส่งให้หน่วยงานของรัฐ เอาไปเป็นพันธุ์ ขายให้พวกชาวนาทั้งหลาย แต่ก่อนเราพ่อแม่เราเก็บพันธุ์ไว้เองเลย แต่มีการพิถีพิถันพร้อมด้วยการเก็บข้าวปลูกไว้ปลูกไว้เฮ็ดพันธุ์ปีต่อไปทางหน้า โอ้ย พิถีพิถันนั่งเหยียดขาไอ้ซ้อย ถอดข้าวแจมออก ถอดข้าวหมาแยงออก ถอดข้าวนกออก แล้วก็ใส่กระสอบไปคนว่าไปปนกันแล้วว่านั่นซะ ข้าวมันจั่งสิได้อ่อนจั่งสิเป็นตากิน แต่ว่าคุมื้อนี้เราประสิทธิภาพของเกษตรเราอ่อนแอไปเรื่อย อ่อนปวกเปียกปานบักเขือเผาพู้นน่ะ หาหม้องบ่ได้ มันเป็นไปเองมัน ญ้อนความมักง่ายของเราก็คืบคลานเข้ามา เข้าไปเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ ไปเอาไปเอามา ชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรก็เลย เป็นคนบ่มีความสามารถนะ คันเรื่องการทำเกษตรเฮ็ดไร่ไถนาก็ต้นทุนสูงติล่ะ ควายมันบ่ได้กินหญ้า กินพืชคือเก่า ควายมันกินน้ำมัน บัดคุมื้อนี้ <laughs> พู้น นำเข้ามาแต่ประเทศญี่ปุ่นพู้น <laughs> ควาย เออ คูโบต้ายันมา ปัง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 กันไป พัฒนามาเรื่อย ความสะดวกสบายคนเข้าไปหาง่าย ตนยัดเข้าไปโลดนะ ตนไปหาความสะดวกสบาย หันเข้ามาหาพระเจ้าพระสงฆ์เราคือกันเห็นบ่ ความสะดวกสบายมันมีหลายขึ้น กินก็สบาย อยู่ก็สบาย ไปหันมานี่ก็สบาย ความสบายน่ะเราตกเป็นทาสของกิเลสเข้าไปเรื่อยนะ ยื่นยศถาตำแหน่งโน่นนั่นนี่ให้ ญาติโยมทั้งหลายก็